สวัสดีครับผม สวัสดีครับ กับพลายสำลีช้างน้อยเมืองอุทัยครับผม เอาไปล่ามตากแดดตากลม เพื่อจะเล่นปักเล่นน้ำนะครับเล่นดิน นะครับ ไม่ค่อยดื้อไม่ค่อยซนนะครับวันนี้ครับ คือเราปล่อยโซ่ยาวถ้าจนแบบเขาไม่ได้ตื่นเต้นอะไรครับตอนเนี้ย ล่ามยาวทุกวัน นะผูกยาวทุกวันจนเขาไม่ได้ตื่นเต้นวัน พอปล่อยโซ่ยาวแล้วจะเล่นบึมบัมบึมบัมครับ เขาชินแล้ว นะครับกับการปล่อยโซ่ยาว ไม่มีอะไรนุกๆให้ดูเลยครับลูกชาย นะครับ ก็คงต้องหา อะไรทำหาอะไรเขาทำแล้วก็ถ่าย ก็จะได้ดูสนุกสนานครับปกติเขาก็ใช้ชีวิตประจำวันเขาเงี้ยครับ อยู่กับหลักพักผ่อน กินนอน นะครับ ก็ ฝากความคิดถึงไปหาแม่ซีทุกท่านกันแล้วกันนะครับผม ลูกชายอยู่ดีมีสุขครับ ไม่ต้องห่วง นะครับ ก็ ขอให้ทุกคนทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับผม ก็พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็จะได้วันหยุดยาวนะครับพรุ่งนี้มะรืนนี้ สำลีก็น่าจะไปทำงานนะครับ หลังจากที่หยุดพักผ่อนได้3 วัน นะครับจะไปทำงานสัก4 วันนะครับสัปดาห์นี้ ครับหรือว่าใครว่างนะครับ หยุดยาวนี้เจอกันได้นะครับผมสวรรค์บ้านนา174นะครับปักหมุดมา ตำบลทุ่งนางามอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีครับผม คิดถึงก็มาหากันได้ครับผม สวัสดีครับ